ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมออมสินคือเก่านะครับผมมื้อนี้ก็ มา แนะนำลายพิณม่วนๆซ่าๆหวานๆคือเก่านะครับผมมื้อนี้ลาย พม่าปราสาทไหวนะครับผมหายไป 2-3 มื้อ ก็บ่มีหยังครับผมก็ ไปแกะลายนี้มาแล้วก็บ่ได้ถึงกับไปแกะดอกครับก็เล่นได้อยู่แล้วแค่ไปอันนี้สำเนียงมาแล้วก็ มันฝนตกนำนะครับผมก็เลยบ่ได้อัดนะครับผมฝนตกกับค่า ยากงานเฮ็ดพิณอยู่นะครับผมเฮ็ดพิณ ขายคือกันครับผมครับสำหรับผู้ใดสนใจพิณนะครับผมก็สั่งได้นะครับตัวนี้ก็ พิณผมเฮ็ดเองนะครับผม ตัวนี้เป็นพิณไม้ยูงท่อนเดียว บ่ต่อคอนะครับผม นี่ก็พิณ งานเจ้าของครับอันนี้ท่านได้ใส่ฝาครอบวอลลุ่มซื่อๆครับ นะครับครับ เนียบครับผม18เฟสนะครับตัวนี้กับบ่ทันได้รีวิวครับผมเดี๋ยวถ้า มีคนมารีวิวให้นะครับผมเดี๋ยวจะสิรีวิวเรื่องเดี๋ยวมาบอกเรื่อง หัดพิณเฮาคือเก่าครับเดี๋ยวแต่ว่าคันผู้ใดสนใจ พิณก็สั่งได้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เบิ่งมีพิณ ไม้ยูงขึ้นรูปไว้แล้วแล้วก็มาฮอกกานี่อีก2ตัวนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับผมเดี๋ยวรูปอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผมเฮามาบอกเรื่องโน้ตกันต่อเลยนะครับผมลาย พม่าปราสาทไหวหรือเปล่าก็บ่รู้ครับผม กลับมาว่ากันเลยครับ ที่ไปหัดมาก็คือ ไปเก็บสำเนียงอาจารย์ โอ๊ตสายปลาเดินดินมานะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ เพิ่นเล่นก็รู้สึกว่าเขาหูดีครับ ก็บ่ได้เก็บมาละเอียดปานใดนะครับผม ก็ได้สำเนียงติดเพิ่นมาหน่อยนึงครับ ก็เริ่มกันเลยครับ ฟามีเลทีจะเล่นแนวนี้ครับ นะครับผมเล่นแนวนี้นะครับ ลืมบอกนะครับมื้อนี้คีย์ G นะครับผมแห่งคีย์ต่ำนะครับคีย์เพิ่นมักเล่นนะครับผม ก็อาจจะติดสายจักหน่อยนะครับผมเพราะผมตั้งสายต่ำนะครับมันต่ำต่ำต่ำอีหลีครับ มันสายต่ำมันแกว่งนะครับผมมันก็ติดสาย ก็เล่นได้นะครับ นะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าดีดแห้งมันจะจับจักหน่อยครับ ฟา มีเรที ฟานี่ดีดฟาแล้วก็มีดีดฟาค่อยปล่อยออกนะครับ นะครับแนวนี้นะครับ ดีดฟาสองเทือแต่ว่าเทือที่สองปล่อยออกนำครับ เรทีลาทีครับลาควบที เร นะครับผม นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมต่อไปครับ อธิบายอย่างไรดีให้ฟังเป็นแต๋ว แต๋วแต๋ว แต๋วมีนะครับผม นะครับผม นั่นนี่ครับ แต๋ว แล้วก็ฟาปล่อยออกดีดฟาปล่อยออกนะครับ เอาไหมนะครับผม แต๋ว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  แต๋วมีฟาละที่นะครับผม แต่ว่ามีเห็นเดสำเนียงแนวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มมาแล้วผมก็ลงว่าผมเรียนแนวอะไรนะครับ ต่อไปกันนะครับ ปกติมันจะเป็นฟาลาฟามิเลประมาณนี้นะครับเขาเป็นแต๋วฟาดีดฟาตบตบล่านะครับ นะครับผม แต๋วฟามิเลนะครับ ประมาณนี้ คันโน้ตตรงๆกับฟาลาฟามิเลนะครับผมคันผู้ใดบ่อยาก เอาสำเนียงนำนะครับผมก็ ประมาณนี้ครับเอาสำเนียงกะ นะครับผม แต๋ว ให้ไม่ได้สำเนียงแนวนี้นะครับผมก็บอกเป็นโน้ตบ่ถือคือกันครับ โอ้ ไล่นี่ย่านบ่ได้ขึ้นโน้ตให้เด้อคันขึ้นก็สิให้ขึ้นให้ตรงๆเด้อครับ มันสำเนียงต้องใส่สำเนียงหลายคนครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับ มีเรมีฟาลานะครับ มีเรมีฟาลา คลิปอาจสิโดนแน่นะครับผมต้องบอกละเอียดนะครับผมมันจั่งสิได้สำเนียงนำกันนะครับผม ต่อไปนะครับ ซอนลาซอนทีลา ซอนลาซอนทีลา ซอนลาซอนทีลาซอนลาทีทีซอนลาทีลาซอนฟามี ซอนซอนลาซอนทีลา ซอนลาซอนทีลา ซอนลาทีลาซอนลาทีลาซอนฟามี แต่ว่ามีก็สิแนวนี้นะครับ ประมาณนี้ครับสำเนียงเขาต้องตีสำเนียงมาจักหน่อยนะครับเพื่อ ความม่วนขึ้นมาอีกนะครับผม มันก็จะได้แบบ ฟังแบบ เข้าหูเข้าหูจักหน่อยนะครับผม <laughs> ฮอดไสล่ะฟามี ฟาลานะครับ ดีดฟาดีดฟาตบลานะครับ นะครับ แต๋วแต๋วแต๋วมีนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาไหมนะครับ ต่อไปนะครับ ฟาลาทีเล ฟาลาทีเล ฟาลาทีเลทีลาฟา นะครับผม ฟาแล้วก็สูดนิ้วมานะครับ <laughs> ตูดนิ้วมานะครับฟาลาทีเลทีลา ฟามี แต๋วคือเก่าครับ ฟาลาทีเลฟามีที มีแต๋วนะครับฟาลาทีเล ทีลาฟามีแต๋ว ฟามีเลแต๋วแต๋วนะครับผม นะครับผม ลาฟามีเลเตียวเตียวนะครับ ลาลาฟามีเลเตียวเตียวเตียวอยู่หม่องฟานะครับ ดีดมีตบฟานะครับ นะครับ เรมีฟาลานะครับต่อไป เรมีฟาลาง่ายๆนะครับเรมีฟาลา บานเป็นลูกทรงนะครับผมทรง โดเรซอนมี อันนี้ลูกทรงเราจะไปทรงนะครับผมกับ บ่ได้แกะมาเบิดนะครับว่าเป็นทรงแนวไหนผมส่วนตัวผมสิทรงแนวนี้นะผมสิทรงเขาไล่เซิงบั้งไฟนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีสอน แนะนำเซิงบั้งไฟ ในคลิปข้างหน้านะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมยังคิดว่ามันเร็วเกินไปนะครับผม ก็เลยบ่ทันได้เทสลงนะครับ ลูกทรงหน้านี้นะครับ ก็ประมาณนี้ซะก่อนนะครับผมกะเซิงบั้งไฟก็สิ ค่อนข้างที่ จะว่ายากบ่ โน้ตบ่ยากแต่ว่า ก็เล่นก็ค่อนข้างจะยากสำหรับมือใหม่นะครับผมกะ เดี๋ยวผมจะ ประมาณ EP ที่10เดี๋ยวผมจะ เฮ็ดคลิป ไล่เซิงบั้งไฟนะครับผมอาจจะแบ่งเป็น2คลิป เพราะว่ามันอาจจะยาวนะครับผม ก็มีท่อนว่าเซิงแล้วก็ท่อนไหลนะครับผม มันก็สิไหลก็สิประมาณนี้ครับ มันก็ต้องมีท่อนไหลทรงลงมาอีกนะครับมันค่อนข้างจะยาวนะแล้วก็จะยาก สำหรับ คนหัดใหม่ที่ยังบ่คุ้นชินในการ ไล่นิ้วกลับไปกลับมาแนวนี้นะครับผมตอน ผมหัดผมก็เปลี่ยนเหมือนกันครับสำหรับคนที่พื้นฐานบ่ดีคือผมหัดผมแบบบ่ได้หัดไม่ หัดแบบพื้นฐานดีนะครับผมก็ ค่อนข้างจะยากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมดีดให้ฟังอีกรอบนึงพม่าปราสาทไหวแล้วก็ จบเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ ฝากติดตามให้เด้อใครอยากได้พิณก็ติดต่อมาได้ครับผม เดี๋ยวขึ้นช่องทางติดต่อให้อยู่หน้าจอให้แหละ มา สวัสดีครับ